สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SW Moter Bike อีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ตัดไว้นานแล้วนะครับผม ตั้งแต่ปลายปี ยี่สิบสาม ต้นปี ยี่สิบสี่ นะฮะ เป็น Malaguti Madison หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นตัว New Model รถวิ่ง สามพัน กว่าโลตอนนั้นนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราออกมากับ Malaguti Madison หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี โฉมปี ยี่สิบสาม ตัวใหม่นะฮะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับผม เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี พิกัด เอามาสู้กับพวก เอ็น แม็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ จี พี เอ็กซ์ Drone นะฮะ อันนี้เราเข้ากะกลางคืนนะครับผมก็กำลังหาทางแซงแท็กซี่แต่ไปไม่ได้นะครับผม อ่า ครับผมอันนี้ เราก็กำลังจะไปทำงานตามปกติของเรานะครับ ขับมาช่วงกลางคืนเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับผม คันนี้เนี่ยจะเป็น Malaguti นะ มันจะเป็นรถ สัญชาติ อิตาลี แต่ว่า เชื้อชาติอาจจะเป็นจีนนะครับผม เพราะว่าอันนี้มัน เห็นเขาว่า มันผลิตโรงงานเดียวกับ จี พี เอ็กซ์ Drone นะ แล้วก็ <coughs> จะไปยังไงจะ อ่ะ ไปแซงได้ครับ ไป โอเค มันผลิตโรงงานเดียวกับ จี พี เอ็กซ์ Drone แล้วก็เห็นเขาว่ายกเว้นเครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์นำเข้ามาจากเวียดนาม ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นใครผลิตหรืออะไรยังไงนะครับผม แล้วทีนี้ เอามาประกอบในประเทศไทยที่โรงงาน จี พี เอ็กซ์ จี พี เอ็กซ์ ก็จะมีรถที่คล้ายๆกัน แต่ว่าเขาไปใช้เครื่องของ เอส วาย เอ็ม เจ้าดังจากไต้หวันนะ คันพอๆกันเลยเหมือนกันเลยก็คือ จี พี เอ็กซ์ Drone สวยเหมือนกันนะครับ ทั้งสองรุ่นก็มีหน้าจอเนี่ยหน้าจอดิจิตอล แอล ซี ดี คล้ายๆกัน โอเคครับ อันนี้เราก็กำลัง จะออกไปทางขวา ราคาทองจับนำอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะฮะผมราคากำลังดี ขวารถแน่นนะครับ ออกซ้ายแล้วกันฮะ ไปซ้าย เร่งอัตราเร่งนะครับ ดูอัตราเร่ง ไป ก็ขึ้นไวนะครับเนี่ย เป็น ร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ขึ้นไวนะครับ อันนี้ผมตัวหนักร้อยกว่าโลนะฮะ คนขับ แล้วก็บิดไม่ได้บิดสุดมือนะครับผม บิด พอหอมปากหอมคอนะฮะ ช่วงล่างขึ้นสะพานถือว่าดีนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ ยังไม่ได้ปรับเซตอะไรนะฮะ ค่าเดิมโรงงานหมดเลยครับผม มืดตึบมืดไฟสว่างดีนะครับผม แต่ว่ากล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับผม กล้องเป็น GoPro เจ็ด นะฮะ GoPro เจ็ด Black อาจจะเก็บสีได้ไม่เยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางไซน้อยนะฮะ ซ้าย ซ้ายไป อ่า โอเค เราจะกลับรถนะครับผม ระวังซ้าย แล้วก็รอจังหวะกลับรถนะฮะ รถมาเร็ว ไม่ ไม่เสี่ยงครับผม แล้วก็เราจะพูดถึงสเปคหลายที พูดไม่จบสักทีนะครับ นี่ อ่ะ จังหวะได้ไหม ไม่ มา มาเร็วครับ รอก่อน อ่ะ ป้ายตาม อันนี้ลองอัตราเร่งดูนะครับ ไปครับ หกสิบกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบนะฮะ ไล่ไปเก้าสิบ เอาแค่ร้อยนะครับ เอ้ย โอเค ร้อยหนึ่งครับผม อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะออกขวาไปหน่อยนะครับผม เพิ่งมาจากห้าแยกปากเกร็ดนะฮะ ไฟแดงนะครับผม เดี๋ยวรอไฟแดง แคบ แคบเลย ค่อยๆ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป เอี้ยวหน่อยนะฮะ เอี้ยว เอี้ยว อ่า โอเคครับ เอี้ยวแล้ว เรียบร้อย จอดรอนะครับผม เสียงไม่ใช่เสียงรถผมนะฮะ ไม่ใช่ Malaguti นะครับผม เสียงท่อหล่อๆของเขา ไฟเขียวไป X-Max นี่มันแรงจริงนะครับ ไปแล้วครับผม อันนี้ผมบิดสุดมือแล้วนะครับผม สุดมือของผมแล้วนะ ไปครับ ก็ขึ้นไวอยู่นะครับ เจ็ดสิบ นะ ไปแล้ว เวฟแต่งไปแล้วครับผม แซงผมไปแล้วครับผม เรารถเดิมนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย รถใหม่ครับผม ไปเรื่อยๆฮะ เก้าสิบ แล้วนะครับผม อัตราเร่งผมว่าใช้ได้นะครับ ร้อยห้าสิบ ซีซี สิบ สิบสี่ กว่าแรงม้าเกือบ สิบห้า นะ ถ้า ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะฮะ ก็ถือว่าวิ่งดีครับผม ช่วงล่างดีนะเนี่ย ขับไม่มีความรู้สึกโหวงอะไรเลย คันก็ใช้ได้ครับ ใหญ่ดีครับผม สีเขียวสวยงามคันนี้ อืม ถนนมันโล่งดีนะ ไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะไม่ ไม่เกิน ร้อยสิบ นะ ผมดูทรงแล้วตอนนี้ เพราะว่าผมไม่อยากบิดสุดมือนะ กลัวโดนตัดหน้าครับผม มืดตึ๊บเลย ตรงนี้รถชอบสวนเลนนะ กลับรถมาแล้วสวนเลนเลย อันตรายนะครับผมตรงนี้ ผมละเสียวเลยครับ พวกมอไซค์ ทำไมต้องสวนแบบ แหม อันนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าเมืองทองนะครับผม ไปทำงานนะ รอสัญญาณไฟก่อนนะครับผม อืม โอเค นั่น พี เอ็กซ์ Max สุดแรงนะฮะ เมื่อกี้ที่เสียงโทรเพราะๆนะครับผม แล้วก็ รอไฟสักครู่หนึ่ง อ่ะ ไปครับ ไฟเขียว นี่น้องเขา ทำไมไม่มองถนนนะ เขาก้มดูอะไร อ๋อ เขาเล่นมือถืออยู่ครับผม ขับรถไปเล่นมือถือไป เป็นจอมยุทธนะครับผม มีสี่ตานะฮะ สองตาดูมือถือ สองตาดูถนน เป็นยอดฝีมือ ไปครับ ถนนจะมืดๆหน่อยนะครับ ในเมืองทอง ตอนนี้เรียกถนน Wall Street นะฮะ เป็นแหล่งเลยครับผม แหล่งอะไรไม่รู้นะฮะ แต่เป็นแหล่ง สลัวสลัวไปครับ อัตราเร่งไปอีกที่หนึ่ง อันนี้ไม่ได้บิดสุดนะฮะ ถนนไม่ดีครับผมตรงนี้ ไปครับ อันนั้นรถทำไมมีไฟวับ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  กู้ภัยหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ครับ เป็นรถประสบปัญหานะฮะ ยันกันไปครับผม ในเมืองทองโซนนี้สว่างดีนะฮะ ตรงหน้าสนามเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยผมชอบมากเลย มันสว่างเห็นชัดดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนนะ ในวงเวียนนี้ก็จะลื่นๆหน่อย เราก็จะระวังหน่อยนะ ลื่นกันไปหลายคันแล้วเหมือนกัน แต่เขาไม่เร็วครับ เราไปเรื่อยๆของเรานะฮะ ไป ซ้ายว่างไป อันนี้ก็เป็นมหาลัยศิลปากรนะครับผม วิทยาเขตใหม่นะครับ วิทยาเขตเมืองทอง มีคณะอะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนผมเรียนก็นู่นฮะ ทับแก้วครับผม นครปฐม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เลิกงานแล้วนะครับผม กำลังจะกลับบ้านนะฮะ ป้ายไฟเขียว เลิกงานยามเช้า เจ็ดโมงเช้านะครับผม ทั้งง่วงทั้งหิวเลยฮะ กลับบ้านครับ กลับบ้าน เมืองทองตอนเช้านี่มัน อากาศดีซะจริงๆเลยนะ ไม่ร้อน รถไม่เยอะ ศาลม้าลายนะครับ อันนี้ศาลคู่เมืองทองเลยนะครับผม เอาขวามือจะเป็น Impact นะฮะ ที่จัดคอนเสิร์ตกันตลอดเวลานะครับผม ขวามือนี่ก็ เราก็จะมาดูพริตตี้กันทุกๆ ปลายปีนะ ที่เห็นนี่กำลังทำสถานีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อออกไปกับทางเส้นแจ้งวัฒนะนะครับผม ยังทำไม่เสร็จนะฮะ กำลังทำอยู่นะฮะ จะเห็นว่ามี barrier เต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ รอมันเสร็จก่อนนะครับ น่าจะดี โอเคครับ อันนี้เราอยู่ถนนเส้นแจ้งวัฒนะแล้วนะฮะ ถนนที่มีแต่หลุมบ่ออุกกาบาตเป็นถนนที่ จะเรียกว่าจังไรที่สุดในจังหวัดนนท์หรือกรุงเทพได้ไหม มันน่าจะเป็นจังหวัดนนท์สินะ แต่ว่ามันก็เป็นเข้าไปถึงกรุงเทพ ตรงวงเวียนอนุสาวรีย์ปราบกบฏ ก็ทั้งสองจังหวัดแล้วกันนะ กรุงเทพนนท์ จะเป็นครับหลุมบ่อเก็บ โอ้โหเพียบฮะ แต่ว่าช่วงล่างของ Malaguti มันก็โอเคนะครับผม ไม่ทำให้ผมเจ็บตูดแต่อย่างใดครับผม ช่วงล่างเดิมๆนะ <coughs> ขออภัยครับผม ช่วงล่างเดิมๆลูดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเช้ารถไม่เยอะนะครับผม วันเสาร์ เช้าวันเสาร์จะชิลหน่อยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนได้พูดเรื่องสเปคของ Malaguti ไปหรือยังนะครับผม น่าจะพูดเรื่องแรงม้ากับ ซี ซี ไปแล้ว ทีนี้มาเรื่องเบรกครับผม เรื่องเบรกเนี่ยเขาให้เบรกมาดีหน่อยนะฮะ ข้างหน้าเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบเบรกสาม pot เลยนะ ข้างหลังก็น่าจะเป็น pot เดียวครับผม เป็นระบบเบรก ซี บี เอส Combine Brake นั่นเองนะฮะ ที่เหมือนกันใน Honda นะ มันก็จะกระจายแรงเบรก เบรกหน้ากระจายแรงเบรกไปเบรกหลัง เบรกหลังกระจายแรงเบรกไปเบรกหน้าประมาณนี้ครับผม ก็ พอช่วยได้นะฮะ ไม่ถึงกับ ดีเท่า เอ บี เอส แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผม ส่วนขนาดจานเนี่ยผม ไม่ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะว่า จานมัน สองร้อยห้าสิบหรือเปล่า แล้วก็ข้างหลังเนี่ย สองร้อยยี่สิบแล้วครับผม ส่วน iMac เนี่ยผมจำได้นะฮะ ขนาดยาง ข้างหน้าใช้ยาง ร้อยทับแปดสิบ ขอบสิบสี่ หลัง ร้อยยี่สิบ ทับเจ็ดสิบ ขอบสิบสี่นะฮะ เป็นยางไซส์ที่ ทั่วไปแหละครับผม ยางแถมจัดว่าเป็นยางดีนะครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี เอส เอส เนื้อนิ่มนะฮะ เป็นยางเหมาะกับการซิ่ง วิ่งถนนอย่างเงี้ยครับ <coughs> วิ่งถนนที่มันแบบพื้นไม่ดี พื้น อุกกาบาต พื้นจังไรแบบถนนเส้นนี้นะ ไปแล้ว ฟิวไปแล้วนะนี่ แต่ผมชอบยาง ไอ อาร์ ซี เอส เอส ตัวนี้นะครับ มันขับดีมากเลยนะ เข้าโค้งวิ่ง ลุย น้ำเนี่ยไม่มีฉลับไม่มีอะไรนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม มันนิ่มดีฮะ แต่ว่าอย่างว่าครับ ยางเนื้อนิ่มมันน่าจะหมดไวนะครับ เห็นโฉมเก่า โฉมปีที่แล้วอะฮะ เขาวิ่งกันไปหมื่นกว่า หมื่นห้าเนี่ยหมดแล้วนะครับผม แต่ว่าก็อย่างว่าครับ มันใช้ดี วันนี้เราก็มุ่งหน้าไปบางบัวทองนะครับ โอ้โห หลุมๆๆ เนี่ยเห็นไหมครับ นิ่งกริบไม่มีอะไรเลยนะครับ เก็บได้ดีครับผม ถนนแห่งความวิบัติ น่าเอา Enduro มาขับ ผมว่ามันเหมาะกับพวก เค ที เอ็ม Six Day อะฮะ หรือไม่ก็พวก ซี อาร์ เอฟ สามร้อย ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ พวกนั้นน่ะ แล้วก็ เค แอล เอ็กซ์ เอามาวิ่งเส้นแจ้งวัฒนะนี่น่าจะเหมาะนะฮะ เพราะว่ามันตึกๆๆไม่พังแน่นอนครับ แถมน่าจะมันด้วยรูดอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เน้นเร็วมากนะครับ เพราะถนนมันไม่ดีอย่างมากเลยนะครับ ยิ่งไอ้ขอบเหล็กท่อเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไปวิ่งตรงกลางมันระหว่างขอบเหล็กสองท่อมันมีช่องว่าง ล้มเอาง่ายๆนะครับ ถ้ายางเรา เล็กนะฮะ ยางเวฟ ยางอะไรพวกนี้ อันตรายครับผม ถ้ายางอันนี้ยังพอได้หน่อยครับ มันใหญ่หน่อย หน้ามันร้อย พอได้ครับ เรากำลังจะขึ้นสะพานพระรามสี่นะฮะ โอ้ ขึ้นพระรามสี่ ตรงโค้ง หัวโค้งตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับผม เพราะว่าโค้งเมเจอร์อะฮะ มันเป็นโค้งหัก ตรงนี้มีคน มอเตอร์ไซค์อะครับผม ชอบชน barrier แล้วตกลงไปข้างล่าง เสียชีวิตก็มีนะครับผม ชอบเกิดอุบัติเหตุตรงนี้บ่อยมาก ก็ไม่ต้องเร็วนะครับ เราเข้าช้าๆครับผม ส่วนไอ้แดงๆนี่ไม่แน่ใจว่าช่วยให้เราไม่ลื่น หรือว่าช่วยให้ลื่นนะครับผมก็ไม่อยาก test เหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไปเรื่อยๆนะ <coughs> ทีนี้ถ้าพูดถึงตัวรถนะฮะ ตัวรถ Malaguti คันนี้ มิติมันพอๆกับพวก เอ็น แม็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับผม รถมันใหญ่ใช้ได้เลยสวย มีกุญแจรีโมท แต่ว่าไม่ใช่ keyless ฮะ แค่ไปปุ่มกดแล้วก็ไปบิดเตารีดเอานะครับผม <coughs> ข้อดีของมันที่ผมเห็นก็คือถังน้ำมันขนาด สิบ ลิตรนะ เพราะว่าไม่ต้องเติมบ่อยอ่ะ เราก็ เติมได้เลยใช้นานหน่อย ถังหนึ่งก็ได้สัก สามร้อยกว่าโลนะ สิบ ลิตร วิ่งตก สามสิบ กว่าโลลิตรนะครับผม แล้วก็ไฟหลังสวยมาก ขอย้ำเลยว่าไฟหลัง ดูแล้วมัน ว่านี่มันซันยองเนี่ยครับ เมื่อกี้ซันยองนะ เป็นรถที่เป็นเครื่องเดียวกับ Mercedes-Benz หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นเครื่องดีเซลนะ รถแปลกเนี่ยรถเกาหลี เมื่อกี้พูดถึงไฟหลังใช่ไหม ไฟหลังมันทำให้นึกถึงรถ รถสปอร์ตอิตาลีนี่แหละฮะ อย่างว่านะมันคือ Malaguti มันก็เป็นยี่ห้ออิตาลี แต่ว่าที่ยุโรปรู้สึกเขาจะใช้กันเยอะๆจะเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ใช้ที่อิตาลีที่ ออสเตรีย ฝรั่งเศสตรงนั้นนะฮะ เยอรมันเขาก็จะใช้กันประมาณนี้ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่พอมาเมืองไทยเราก็เปลี่ยนเครื่องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ ก็ดีครับแรงดี อันนี้ผมก็บิดค่อยความเร็วนะฮะ เพราะว่าถนนโล่งจริงครับผม <coughs> ออกซ้ายก่อนนะครับ เพราะว่าข้างหน้าช้าครับผม ไปครับ ค่อยๆแทรกนะครับ ฟึบ ฟึบ อ่า คล่องตัวนะครับ ช่วงล่างดีครับผม รูปทรงมันก็โอเคนะ เป็นรถที่ขับดีมากคันหนึ่ง ใช้ได้เลยนะครับผม ขอออกซ้ายก่อนนะฮะ ข้างหน้ารถคับข้างครับผม แล้วก็วิ่งซ้าย ทาง ทางลาดนี่ผมชอบเลย ผมก็บิดส่งไปนะครับ ความเร็วยืนพื้นที่ผมทำได้ประมาณร้อย ร้อยสิบนะ บิดยาวๆ ร้อย ร้อยสิบ ด้วยน้ำหนักตัวผมด้วยนะฮะ ร้อยกว่าโล ถ้าเป็นคนอื่นที่ไซส์ปกติเขาก็วิ่งกันได้ ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบห้า แล้วแต่คันอีกนะครับ <coughs> ขออภัยครับผม อืม เจอของแรงครับผม เขาติดสติ๊กเกอร์ว่า อะไรสักอย่าง อ่ะ เร่งแล้วครับ เร่งแล้ว พอเราจี้ตูดเขาก็เร่งนะครับ แต่เขาติดคันหน้าเขาไปไม่ได้เหมือนกันครับ เราก็ไม่ได้ไปจี้ตูดพี่เขานะครับ เราไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าเขาออกซ้ายหมดแล้ว เอาไปแล้วครับ ควันพ่นหมึกเรียบร้อยครับผม พี่เขาไปแล้วเขากดทีเดียวหายนะครับผม เราบิดมิดมือ <laughs> ตอนนี้ มิดมือก็ได้แค่นี้แหละครับผม ทำไงได้ครับเรา สิบสี่ กว่าแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ออกขวานะครับ เพราะว่าเขาช้าแล้วฮะ ออกขวา เรากำลังจะข้ามสะพานนะครับผม เป็นสะพานสูงนะ ออกซ้ายนะครับผม เราวิ่งซ้ายครับ สะพานมันลมแรงนะฮะตอนนี้ ต้องระวังครับผม ความเร็วตก ตก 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 ตกแล้วครับผม เออ มันจะลากผมไปได้เท่าไหร่กัน เก้าสิบ เก้าสิบ แปดเก้า เก้าสิบ ขึ้นได้ครับผม มันขึ้นได้ปกติแหละครับ รถมันมีกำลังอยู่แล้วนะ <coughs> อันนี้ก็ทางลงนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดหมดมือของผมนะ ไป ด้วยรถมันไหวนะฮะ ด้วยรถด้วยยาง ยางนี่น่าจะไปได้อีกไกลเลยครับผม เพราะว่าเห็นเขาไปใส่คลัตช์ใหญ่ๆกัน คลัตช์บิ๊กไบค์ก็ใส่กันนะฮะ ตัว ไอ อาร์ ซี เอส เอส เนี่ย มันเป็นเนื้อยางนิ่มนะฮะ เกาะถนนดีก็สึกไวครับ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบเจ็ด น่าจะถึง ร้อยยี่นะผมว่าถ้าคือขับดีๆ แต่ว่าของผมว่ามันก็ได้ประมาณนี้ละ ร้อยสิบ ไปเรื่อยๆ จริงๆ ร้อยสิบ มันก็เพียงพอกับการเดินทาง ไปทำงานไม่ไกลมากนะครับ ถ้าขับวันหนึ่งไม่เกิน ร้อย โลเนี่ย ความเร็ว ร้อยสิบ ไปกลับบ้านที่ทำงานผมว่าโอเคแล้วแหละ ไม่เร็วมากปลอดภัยดีด้วยนะครับผม ช่วงล่างนี่ผมชอบมันโอเคนะครับ ยิ่งถนนอย่างนี้นี่ยิ่ง โอ้ย เนียนกริบเลยฮะ ผมจะออกซ้ายนะครับผม ซ้ายว่างนะฮะ ขอแซง Fortuner ก่อนนะครับผม <coughs> ไปครับ ถนนโล่งๆนี่ช่างดีซะจริงๆนะอันนี้ผม กำลังจะไปซื้อกับข้าวนะครับผม ว่าจะแวะซื้อกับข้าวดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้หิว มันจะเป็นร้านที่ลงสะพานก่อนเข้าสามแยกบางบัวทองอะครับผม จะมีร้านขายข้าวอยู่เยอะๆตอนเช้านะ เข้าซ้ายนะครับ รถช้าครับผมเดี๋ยว ซ้ายมีมอเตอร์ไซค์ออกขวาแล้วกันนะ ไปครับ แล้วก็เข้าซ้ายเลยครับผม ออกซ้ายว่างออกซ้ายครับผม เดี๋ยวจะถึงร้านแล้วนะครับ เอ๊ะ ผมเห็นพี่ซันยอง เครื่องดีเซลที่ผมบอก ขับมาแล้วนะ ไปแล้วครับ ฟิว เครื่องแรงครับผม รถเกาหลี สุดแปลกนะฮะ คนใช้ก็น่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกัน โอเคครับ ซื้อข้าวเสร็จแล้ว อ่ะ เนี่ยครับ ไม่ชิน <coughs> ไม่ชินปุ่มแตรครับผม เอ้ย ปุ่มไฟเลี้ยวครับผม ไปกดแตรเล่นตลอดนะ ดูขวาก่อน ขวาไป ค่อยๆออกนะครับ รถเยอะครับ ค่อยๆออกนะครับ คนกลับรถมาเข้าบางบัวทองก็ต้องกลับรถใต้สะพานนะ รถจะเยอะหน่อย <coughs> เราต้องค่อยๆเดินไปนะครับ โอเค ไปครับ มาเรื่อยๆนะครับ พอเลยมาก็โล่งนะครับ เนี่ยเห็นไหม โล่งแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเส้นกาญจนานะครับ ตรงไปจะเป็นไทรน้อยนะฮะ โอเค ออกเข้าซ้ายก่อนนะครับ ค่อยๆเข้านะครับ ซ้ายมันจะเป็นฝาท่อนะครับ ผมไม่อยากรูด โอเค เสียงท่อดังสนั่นจริงนะ โอเค เข้ากาญจนานะครับ เส้นกาญจนากับเส้นรัตนาเนี่ย จะเป็นถนนพื้นปูนคอนกรีต มันจะ เด้งสู้มือจริงๆฮะ สู้ตูดสู้มือเรา แต่ว่าช่วงล่างของ Malaguti นี่โอเคนะครับ ทำให้แบบ ไม่รู้สึกมันกระด้างมาก รู้สึกมันโอเคอะครับ ไม่ถึงกับนุ่มนิ่ม มันก็ตึ๊บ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 ไป ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่กระด้างแล้วกันนะ เนี่ยผมขับ ขึ้นไปเร็วนะครับ ขึ้นสะพาน สะพานตรงนี้นี่โหสุดๆ ถ้าเป็นโช้คไม่ดีหรือว่าช่วงล่างแข็งแบบรถสปอร์ตนี่ก็ ตูดเด้งตูดลอยอะครับ นี่ผมก็วิ่งธรรมดานะครับ ร้อยหนึ่ง ถนนนี่เห็นไหมฮะ พื้นคอนกรีตแต่ว่ารถนิ่งนะครับ สังเกตดูรถ ผมว่ามันโอเคเลยนะ เทียบกับราคา ยิ่งถ้ามือสองเนี่ย ที่ผมได้มามัน สี่หมื่นห้าพัน ลดลงไปจากมือหนึ่งตั้งเยอะนะฮะ รถใช้มาแค่ สามพัน โล ผมว่าคุ้มค่ามากเลยนะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมก็จะมี สีขาว แล้วก็สีดำ นะครับผม สีขาวนี่ขายไปแล้วนะฮะ แล้วก็เหลือสองคันนี่นะครับ เหลือสีเขียวขี้ม้า แล้วก็สีดำนะฮะ จะเป็นปี New Model สองพันยี่สิบสาม กันทั้งสามคันเลยนะฮะ นี่ถนนก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าช่วงถนนบัมป์นะครับ ผมจะบัมป์ให้ดูนะ ขึ้นไป ปรุม เห็นไหมฮะ นิ่งนะครับผม ผมว่าช่วงล่างโอเคครับ รถที่ผมขับแล้วรู้สึกโอเคเลย แต่มันก็เป็นรถเกียร์ออโต้ ผมก็มีแต่มันด้วยสิ ยังไม่ได้ลองตัวอื่นมา จับคู่ลองใช้ อันนี้สะพานนี้ก็โดดนะฮะ ถ้ามาช่วงล่างไม่ดีนี่ตูดลอยนะครับ ข้างในนั้นที่ผมเห็นมอไซค์ ไปนู่นแล้วนะ ไปขวาสุดเลยนะฮะ น่าจะขับเร็วมาก ผมวิ่งอยู่ร้อย เขาน่าจะวิ่งร้อยยี่ ร้อยสี่นะ เนี่ยครับ คล่องตัวนะครับ ถนนโอเคขับ การขับขี่ดี หลายคนมองข้ามนะฮะ มองว่ามันเป็นรถจีน ถึงมันจะเป็นรถ เทคโนโลยีจีน แต่ว่าผมว่ามันใช้ได้นะ ความสวยงามของมันเนี่ย โอ้โห นำหน้ามาไกลนะครับ มันสวยจริงๆ แล้วก็ฟังก์ชัน ออปชัน ก็พอได้ครับ เทียบกับราคา เพราะมันถูกกว่าคนอื่นเขาเป็นหมื่น หมื่นกว่าบาทเลยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะฮะ เราจะกลับรถใต้สะพาน เข้าบ้านนะครับผม เนี่ย รอสวนเลนกันนะครับ พวกนี้ สวนกันประจำฮะ พอชนแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็ จบกัน ง่ายดีครับพวกนี้ เรากลับรถใต้สะพานนะฮะ ผมโบกมือขอสัญญาณมาแล้วนะว่าผมจะออกซ้ายนะ ไปได้ไหม ไปได้นะครับ ผมค่อยๆไปฮะ ว้า หักซ้ายนะครับ เนี่ยครับ กินวงเลี้ยวไม่เยอะนะฮะ ไม่ถึง ไม่เกินเส้นนะ กลับรถง่ายขับง่ายครับผม ตัวรถเนี่ยนั่งสบายนะ คันออกใหญ่อยู่ แล้วก็ U-Box U-Box นี่ก็จัดว่าใหญ่นะ แต่ว่าอาจจะเทียบกับพวก พี ซี เอ็กซ์ เอ็น แม็กซ์ ไม่ได้ มันใส่หมวกเต็มใบไม่ได้อะครับ แต่ว่า ใส่กับข้าวได้เยอะอยู่ ก็ถือว่า สะดวกดีครับผม เอาละนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องออกซ้าย จังหวะนี้จะต้องเสียเวลาแน่นอน เราก็ตามเข้าไปฮะ ไปครับ จังหวะได้ แต่ว่าซ้ายไม่ได้นะฮะ เอ้ย ไม่ได้ครับ แท็กซี่ไม่ยอมฮะ ไปครับ ว่างแล้ว โอเค ไปครับ โอเค ก็จะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะฮะ อาจจะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่ตัดแรกๆของผมเลยนะครับผม ขอบคุณครับ